ผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สามสี่ สามสี่ รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก เจ็ดสามสี่ เจ็ดสามสี่ นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยพิเศษได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับสไครบ์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ ในผลการออกหวยฮานอยในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอย ปกติ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า